เริ่มกันที่เหตุน้ำท่วมหาดใหญ่ค่ะ ทหารก็ลงพื้นที่ไปช่วยอย่างเต็มที่ อากาศยานกองทัพขึ้นปฏิบัติการทุกรูปแบบ เรียกว่ากำลังใจต้องมาค่ะ
อย่างนี้เราจะมายืนยันว่าเราไม่เคยทอดทิ้งพวกท่านนะครับเป็นเสียงแค่ความห่วงใยในการน้ำท่วมอันนี้เราจะผ่านไปด้วยกันสู้ๆนะครับสู้ๆพ่อแม่พี่น้องนะครับสู้ๆต่อไปนะจะไปหาพระท่านช้าแต่มาช้ามาชัวร์แน่นอน
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า สั่งให้หน่วยทหารนำอากาศยานขึ้นบินปฏิบัติภารกิจกระจายเสียงประชาสัมพันธ์ให้ ให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดยะลาและปัตตานีรับทราบสถานการณ์น้ำท่วมเพื่อเตรียมพร้อมรับมือ นอกจากนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้ายังขออภัยในความล่าช้าของการช่วยเหลือบางพื้นที่ที่ยังไม่ทั่วถึง แต่ขอให้ประชาชนมั่นใจว่าทหารจะไม่ทอดทิ้งประชาชนส่วนอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะกำลังทหารก็ยังออกปฏิบัติช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเต็มที่หลังสถานการณ์น้ำลดลง ซึ่งวันนี้นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ได้ลงพื้นที่อำเภอหาดใหญ่เพื่อปรับแผนการทำงานให้สอดคล้องกับปัจจุบันเป็นครั้งที่สี่โดยในวันพรุ่งนี้จะเริ่มมีการ Big Cleaning Day พลิกฟื้นเมืองหาดใหญ่เพื่อเปิดเส้นทางการจราจรและให้ประชาชนได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ